วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับด้วยนะครับสำหรับพื้นที่ล่านะ เออ ตัวนี้นะครับว่าเออมันยังไง เคล็ดลับอย่างแรก เฮ้ยมันเราต้องบอกว่าเคล็ด ที่ไม่รับ อ่ะก็คือ Resonator ตัวนี้นะครับ บางครั้งมันก็อาจจะ มา มาไหมเนี่ย มาวางขายไหม ว่ายังไง บางทีมัน มันมีมาวางขายอยู่นะครับ โอ้นี่หกสิบ โอเคไม่มีเว้ยเฮ้ โอเคก่อนอื่นนะครับผมผมไม่พอเว้ยผมต้อง เอ่อแลกเปลี่ยนตัวนี้นะครับมีสองสามแล้วแลกตัวนี้เฮ้ยราคาเดียวกันหมดเลยเหรอ ต้องปรับหน่อยละ อันนี้สัก สี่สิบอันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบไป ประมาณนี้ไหมหรือว่าอันนี้สิบอะไรพวกนี้โอเคตัวนี้เลยแล้วกัน ซื้อสารขัดเลยนะครับสามอัน ก็ดูโอเคอยู่นะครับพอ เออได้เหรียญจากตัวนี้มาแล้วก็ใช้ได้กับอีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ และสิ่งที่ผมชอบทำอย่างที่สองเลยก็คือ พวกอาวุธนี่แหละครับหลังจากที่ใกล้จะจบงานผมมักจะ ทำอาวุธไว้นะครับอย่างตัวเนี้ย ทำไว้เผื่อว่าอีเวนต์นี้จะวนมาอีกนะครับคือมันวนมานะมันเหมือนกับ งานแฟร์มันวนมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าโชคดีก็คือ Resonator นี่แหละ ถ้าวันแรกนะครับไม่มีทางได้ครบแน่นอนอ่ะเพราะว่ามันแจกหอกนะครับ วันแรกก็ไม่ใช่แจกดิวันแรกให้ทำหอกนะครับแล้วก็หินขัดก็จะทำได้อย่างหนึ่งอะครับก็อาจจะเลือกไปเป็นเล็บหมีหรือว่าหนังตะโขงนะครับ quest พวกนี้ผมเอาไว้ทีหลังหมดเลยเลเวลสำคัญสุดว่างั้นเถอะ ถ้าพลาดวันหนึ่งก็โอ้โหพลาดเลยอ่ะ อันนี้จากใจนะครับจากใจสายฟรีแต่ผมเพิ่งไปเติมมาเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าสายเติมหรือว่าสายฟรีดีนะ
ถึงอยู่แค่ประมาณ หกพันแปดร้อย นิดๆเองนะครับคือไม่ถึงอ่ะ อยู่ที่ ถ้าจะถึงก็น่าจะไปอีกเลเวลหนึ่งอะครับเป็นเลเวลอ่ะสามเอ็ดนะครับ อ่าโอเคหมดนี่ก็ยังมีสิ่งที่อยากได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าได้ตัวนี้ไปแล้วก็ยังอยากได้ชุดตัวนี้มาไว้อยู่ และหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับสำหรับคนที่ไม่ได้เติมตรงนี้ไปนะหนึ่งร้อยนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ คือไม่ได้ไปล่าสัตว์แล้วใช่ไหมน่าจะใช่นะครับก็จะสะสมแล้วกันนะครับสะสมพวกอาวุธ ไว้ใช้ครั้งหน้า โอ้พระเจ้าเราจะได้สิ่งนี้แล้ว วาบเรียบร้อย ในที่สุดฉันก็ได้สิ่งนี้ เราจะมาเริ่มจากสกัดสกัดอะไรกันก่อน อันนี้เป็นสกัดเหล็กแล้วกันนะครับนะ สกัดเหล็กก็ได้มาเป็นเหล็กแบบนี้ แล้วก็สกัดอะไรอีกก็มีแท่งอลูมิเนียมแบบเป็นแท่งเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องนี้อาจจะได้มาเป็นก้อนนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ยกเว้นให้ครับ ไทเทเนียมมันมันหายาก โอเค แล้วก็สกัดทองแดงใช่ไหม ตัวนี้เอาแบบเป็นแบบเป็นอะไรเนี่ย เป็นแท่งไปเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันด้วย เออ ก็ดีไปอีกแบบนะ โอเค เราต้องเอาตัวนี้ออกแล้วสินะ ขนาดมันใหญ่แค่ไหนเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ขนาดหนึ่งช่อง สกัดมา ไม่เหตุ เราไม่เอาเสียงสะท้อน คือเสียงสะท้อนนี่เป็นเครื่องสกัดแร่แบบรวม รวมมิตรเลย โอเค งั้นผมพาไปดูเครื่องสกัดแร่ที่ เออได้ มันมันได้แร่ประมาณ มีแร่หลายอย่างครับ มีแร่เหล็ก มีบ็อกไซต์อะไรพวกนี้ครับ แร่อลูมิเนียมแบบมีเยอะอยู่นะ ที่มันให้ แต่มันให้หนึ่งก้อนครับ เขาบอกว่าประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็เอาได้อีกก้อนหนึ่ง คุ้มค่าจริงๆเลยครับ เครื่องนั่นน่ะ โอเค ใส่เลย อะไรเนี่ย อะไรคือสี่สิบเจ็ด เชื้อเพลิงใช้หมดในอีก เอ้ย มันใส่ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ อันนี้แค่สิบสองชั่วโมงนะครับ สี่สิบนาทีใช่ไหมเนี่ย สี่สิบนาที แต่ถ้าไม่มี วี ไอ พี ตรงนี้ก็น่าจะหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงใช้น้ำมันอยู่ที่ สองแกลลอนใช่ไหม สองแกลลอนอยู่ได้ชั่วโมงกว่าครับ